Hello สวัสดีทุกๆคนค่ะป้าโอ๊ตอยู่อเมริกานะคะ ใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกคุณจะได้ฟังแล้วเข้าใจนะคะ ถึงงานที่ป้าโอ๊ตกำลังจะเล่าให้ฟัง ป้าโอ๊ตสมัครรับซักผ้านะคะ ผ่านเว็บ ไม่ใช่เว็บสิ มันมีทั้งเว็บและมีทั้งแอปเนี่ย รับงานต้องรับผ่านแอปที่โทรศัพท์มือถือนะคะ งานในแอปเนี่ยนะ มีเยอะเลยนะ ที่ไทยที่โบ๊ทนึกได้ก็คือ Grab Uber แล้วก็อื่นๆที่ขับรถส่งอาหารไม่รู้จักนะคะที่ไทย ที่อเมริกาที่โบ๊ทรู้จักก็จะมี Uber Uber Eats Uber นี่คือรับส่งคน Uber Eats นี่คือรับส่งอาหาร DoorDash DoorDash นี่ก็คือซื้อของซื้ออาหารไปส่ง มีซื้อของอื่นด้วยไม่ไม่รู้นะ In Instacart อันนี้คือรับไปซื้อกับข้าว แล้วก็มีอะไรอีกอันนึง Grubhub แล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งโบทไม่รู้จักแล้ว โบทเคยดูปีที่แล้วเนี่ย Instacart Instacart เออโบทก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ ช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าว แล้วก็ไปส่งตามบ้าน แต่โบทไม่ได้ตัดสินใจทำจนเลื่อนเลยมาจนถึงเดี๋ยวนี้โบทคิดว่าอยากจะหางานพิเศษเพิ่มจากที่ทำความสะอาด Airbnb อยู่นะ Airbnb ก็เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน จะเลิกทำ <laughs> แล้วก็คิดว่าเออจะมีงานไหนที่จะทำให้เหนื่อยน้อยลงไหม แล้วก็ได้เงินพอใช้ได้อะนะ เพราะ Airbnb ตอนทำอยู่เนี่ย ก็ได้รายได้ดี จัดว่าดีสำหรับโป้แล้วนะ เพราะว่าเท่าที่ทำมาเนี่ย อันเนี้ยตอนเนี้ยดีที่สุดแล้ว โป้ก็จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นอกจากที่จะเจอ Instacart รับช้อปปิ้งแล้วนะ มีอีกอย่างหนึ่งคือรับซักผ้า เอ้ย น่าสนใจเว้ย รับซักผ้า ก็เข้าไปดูนะคะ เว็บเขาเรียกว่า Sudshare ตอนโป้เห็นครั้งแรกโป้นึกว่าสุดแชร์ เราก็เรียกแบบ เอส ยู ดี สุดแชร์แบบไทย ไปฟังฝรั่งฝรั่งเขาเรียก Sudshare ก็จัดการกรอกข้อมูลเลยตอนแรกเนี่ย ดาวน์โหลดแอปมาก่อน แต่เป็นแอปที่ลูกค้าใช้ได้เท่านั้น ถ้าเราจะทำงาน <laughs> เราใช้แอปนั้นไม่ได้ ก็เข้าไปในเว็บ เขาก็มีลิงก์ส่งมาให้ที่ทางโทรศัพท์เราเนี่ย แล้วเราก็จัดการติดตั้งแอปนั้น แล้วก็ลงทะเบียนทุกสิ่งอย่าง ตอนที่ลงทะเบียนครั้งแรกลังเล เพราะว่าจะต้องให้ข้อมูลธนาคาร ให้ข้อมูลประกันสังคมที่เป็นส่วนตัวเนี่ย พวกก็นึกเออคนอื่นเขาก็ทำเขาก็มีนะเขาก็ต้องให้เหมือนกันอย่างคนขับรถ Uber คนขับรถส่งอาหารเขาก็น่าจะต้องให้มั้งพวกก็เลยตัดสินใจก็ให้ก็ให้ถ้าไม่ให้ก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำยังไงอยากรู้ด้วยนะ ก็ลงทะเบียนไปเสร็จสรรพเรียบร้อย ลงทะเบียนวันศุกร์กลางคืน ไม่มีงานเลยจ้ะ พอวันเสาร์พอตื่นสายพอตื่นเที่ยงมีขึ้นมาสองงาน งานแรกเนี่ยอยู่ ทางเดียวกับที่ที่ไปทำ Airbnb แหละแต่ถึงก่อน แล้วอีกอันนึงเนี่ยคือจากที่ไปรับผ้าแรกเนี่ยเลยไปอีกยี่สิบเก้านาทีขับรถก็เป็นชั่วโมงเลยนะ โดยเฉลี่ยรายได้ของงานแรกสี่สิบเจ็ดเหรียญ รายได้ของงานที่สอง ยี่สิบกว่าๆเฮ้ยปก็เลยนึกเอาไงดีวะ จะทำไม่ทำดีทำไม่ทำดีนึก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 สุดท้ายเอาวะ อยากรู้ไงว่าเขาทำยังไงนะคะอยากรู้ว่าเขาทำยังไง ก็จัดแจงไปรับมาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยงานแรกก็สำเร็จลุล่วงไปนะคะคราวนี้มาคุยรายละเอียดของงานให้ฟังกัน เข้าไปสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขามีเทรนนิ่งให้ เราก็นั่งดูวิดีโอของเขาไปตอบคำถามเขามีการสอบทดสอบด้วยนะ สิ่งของที่เราต้องเตรียมเองแน่นอนเราต้องมีเครื่องซักผ้าและเครื่องปั่นผ้าอยู่ที่บ้านนะเขากำหนดว่าจะต้องใช้ น้ำยาซักผ้ายี่ห้ออะไร ไม่มีปรับผ้านุ่มไม่ฟอกขาวแต่ถ้าลูกค้ามีหมายเหตุว่าต้องทำก็ทำโบ๊ทยังไม่เคยเจอนะคะอันนี้โบ๊ทเพิ่งทำครั้งแรกแล้วก็ทำคนเดียวยังไม่ได้รับที่ใหม่นะ เราก็ต้องเตรียมถุงพลาสติกใสเองโบ๊ทก็ไปจัดการซื้อมา แล้วก็ต้องใช้ริบบิ้นผูกหรือใช้เป็นที่รัดสีๆที่เป็นลวดผูกเหมือนไอ้ที่ผูกถุงขนมปังน่ะ หรือ จะใช้ เชือกอะไรก็ได้แล้วแต่เราแต่ห้ามมัดเป็นปมโบ๊ทก็ก็ใช้เชือกที่โบ๊ทมีนะเพราะโบ๊ทมีเชือกกางเกงเยอะถุงที่โบ๊ทไปซื้อมาเนี่ยมันใหญ่โตมากเลยโบ๊ทก็ไปดูในกลุ่ม Facebook ก็ไปไปสมัครขอเข้ากลุ่มเรียบร้อยเขาก็มีกลุ่ม Facebook ที่คนที่ทำนี่แหละก็เห็นภาพอ๋อเขาตัดเขาตัดปากถุงที่มันเหลือๆออก แล้วเขาก็มีวิดีโอสอนทุกสิ่งเลยนะ ว่ามัดยังไงติดสติกเกอร์ยังไงโป๊ก็ไม่ได้ซื้อสติกเกอร์ของเขานะโป๊ก็ใช้วิธีเขียนเอาสติกเกอร์ที่มีอยู่ที่บ้าน สรุปคือทุกสิ่งเราต้องจัดแจงสรรหาเองลงทุนเองนะขับรถไปรับไปส่งนะค่าบริการที่เว็บอะหนึ่งพาวหนึ่งดอลลาร์นะคะแล้วเขาแบ่งให้กับคนที่ทำงานคนที่ทำงานเขาเรียก suitor อย่างป้าโอ๊ตเนี้ยไปรับมาอย่างเงี้ยเขาเรียก suitor เจ็ดสิบแปดเซนต์ต่อพาวคราวนี้เนี่ยจะได้รายได้เยอะยังไงเพราะเห็นคนอื่นเขาทำแล้วเขาได้รายได้เยอะ ขึ้นอยู่ที่ว่า มีความต้องการคือลูกค้าต้องการให้คนซักผ้าเนี่ยมากแค่ไหนในพื้นที่ของเรา ซึ่งพื้นที่โบ๊ทเนี่ยไม่เยอะเลย มีก็ไกลแล้วก็ไม่คุ้มด้วย ค่าซักนิดหน่อย ต้องขับรถไปกลับสองรอบสองชั่วโมง ถ้าไกลๆอ่ะไม่ไหวนะสำหรับป้าโอ๊ตไม่ไหว จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าซุตเตอร์เนี่ยก็คือเราคนทำงานเนี่ยจะรับลูกค้าเท่าไหร่ ตอนโบ๊ททำงานเว้ยโบ๊ทไปรับผ้ามาตอนบ่ายโมงครึ่งโบ๊ทกลับมาถึงบ้านประมาณบ่ายสองโมงนิดๆโบ๊ทก็จัดการซักเลย แล้วผ้าที่โบ๊ทได้มานะโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเนี่ยเขาแจ้งเว็บไปว่าเท่าไหร่ เพราะว่า ค่าบริการเฉลี่ยมาเนี่ยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์แต่โบ๊ทรับจริงไม่ถึงนะ เพราะว่าโบ๊ทอะชั่งน้ำหนักได้ สามพาวนิดๆโบ๊ทก็รับมา นิดหน่อย เดี๋ยวมีภาพให้ดูว่าโบ๊ทรับงวดแรกเท่าไหร่ แล้วก็ได้ทิปมาด้วยนะ ใช้เวลาซัก สามโหลด แล้วก็ปั่นแห้งอีกสามโหลด รวมแล้วโบ๊ทอะ เสร็จสามทุ่มโบ๊ทก็มานึกของโบ๊ทแล้ว ไม่น่าจะคุ้มไหม <laughs> ต้องขับรถไปสองสามรอบโบ๊ทก็นึกถึงคนรับซักผ้าที่ไทยเนอะเขาก็รับส่งเหมือนกัน แต่เขาก็จะรับคนใกล้ๆบางคนน่ะ เดินไปรับเดินไปส่งยังได้เลยอะแต่ของเราอะ สำหรับโบแล้วไม่ไหวนะ แล้วความต้องการของคนที่ต้องการใช้บริการบริเวณโบอะก็ไม่ได้มีเยอะไง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเป็นประจำนี่ไม่รอด เวลาโบคิดหางานด้วยตัวเองเนี่ยนะโบจะนึกถึงความสึกหรอของรถยนต์เรา แล้วก็นึกถึงว่าสิ่งของที่เราต้องลงทุนเองอะมันคุ้มไหมอะโบคิดแล้วมันไม่คุ้มว่ะโบถามมิสเตอร์อะว่า เขาคิดยังไงอะมันคุ้มไหมมิสเตอร์บอกว่าแค่ทำครั้งเดียวอะตอบไม่ได้หรอก ต้องทำสักระยะหนึ่งแล้วก็มาคำนวณดูซิว่าค่าใช้จ่ายคือค่าน้ำค่าไฟ แล้วค่ารายได้ที่ได้รับเนี่ย มันได้ไม่ได้โบ๊ทมองแล้วอะไม่ได้ว่ะ <laughs> อย่างโบ๊ททำความสะอาด Airbnb โบ๊ทขับไปแค่ ครั้งเดียวไง คือขับไปแล้วก็อยู่ทำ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 เลย เสร็จกี่ชั่วโมงโบ๊ทก็คำนวณตามชั่วโมงที่ได้ทำได้รับรายได้แน่นอนไง แล้วก็ขับรถกลับ แต่ซักผ้านี่คือ ก็ไม่รู้อีกว่าลูกค้าจะอยู่ตรงไหน แล้วผ้าเยอะน้อยก็ไม่เท่ากันเงี้ย บางครั้งเราไปไกลแล้วได้รายได้น้อยก็ไม่ไหวไงโป๊ก็เลยสรุปว่างานเนี้ยป้าโอ๊ตคงไม่ทำเป็นงานประจำบ่อยๆอ่ะ จะตัดไปเลยไหม เอาไว้ก่อน คือโป๊จะเลือกดูว่าถ้าไปรับแล้วไม่ไกลมากโป๊จะทำวันเสาร์อาทิตย์คือไปรับผ้าวันเสาร์ไง แล้วก็มาซักกลางคืนวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เช้าก็ไปส่งอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้อยู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่โบ๊ทไม่อยากทำ <laughs> เพราะว่าที่นี่ต้องซักผ้าทุกอย่างเลยนะ กางเกงในถุงเท้าเล็กๆน้อยๆหมดเลยอะอยู่บ้านเราส่วนใหญ่คนเขาแยกออกใช่ไหมชุดชั้นในอะแต่โบ๊ทจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมิสเตอร์ก็ไปพักที่อพาร์ตเมนต์กันแล้วเราก็จ้างคนซักผ้าทางอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าเนี่ยก็มีคนมารับซักผ้าโบ๊ทก็ถามเขาก่อนว่าซักกางเกงในด้วยไหมเขาบอกว่าอ๋อซักได้ซักได้ก็เอาก็เลยส่งกางเกงในของมิสเตอร์ไปนะคะแต่ของป้าโอ๊ตอะโบ๊ทไม่ได้ส่งหรอกโบ๊ทซักของโบ๊ทเองชุดชั้นในอะก็มีงานที่โบ๊ทคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันแต่ยังไม่คิดว่า <laughs> จะตัดสินใจทำหรือเปล่าเพราะยังคิดอยู่เนี่ยแหละต้องใช้รถตัวเองแล้วต้องขับกี่รอบถึงจะได้รายได้ที่เราอยากจะได้ เมื่อเปรียบเทียบกับความเหนื่อยของ Airbnb Airbnb เนี่ย เหนื่อยที่อยากเลิกเพราะว่ามันเหนื่อยมากไงโบ๊ทเริ่มทำตอนนั้นมีแค่สองห้องตอนนี้ผ่านมาสามปีโบ๊ททำสามปีแล้ว มีทั้งหมดสิบเอ็ดห้องจ้ะแล้วก็ต้องขึ้นชั้นบนด้วยโอ้ยเหนื่อยเมื่อยล้ามากเพราะว่าตึกที่โบ๊ททำไม่มีลิฟต์ แล้ววันไหนเนี่ยเจอต้องขึ้นข้างบนแล้วยังจะต้องไปอีกตึกหนึ่งเขามีจุดที่ทำเนี่ยอยู่ในบริเวณเดียวกันแหละแต่มันต้องขับรถไปมันเดินไปไม่ถึงไงทั้งหมดสามจุดไง ถ้าเจอวันเดียวกันทั้งสามจุดคือลูกค้าเช็คเข้าวันเดียวกันนี่โอ้โหป้าโอ๊ตนี่เครียด <laughs> ป้าโอ๊ตถึงบอกเขาว่าโอ๊ตจะไม่ทำแล้วแล้วมาคิดอีกทีว่าเสียดายตังค์โอ๊ตก็เลยบอกเขาว่าถ้าเขาหาคนมาทำด้วยอีกสักคนหนึ่งได้เนี่ย ก็จะดีมากเลยนะเงินน่ะอยากได้แต่เหนื่อยไม่ไหวว่ะสุขภาพไงแล้วมันเริ่มเจ็บไหล่เจ็บหลังด้วยอย่างเงี้ยคราวนี้งานซักผ้าเนี่ยนะคนที่อยู่อเมริกาถ้าคุณ อยากจะลองทำแล้วคิดว่าน่าจะเป็นงานเสริมคุณได้หรือจะเป็นประจำได้ถ้าคุณอยู่ที่รัฐแล้วก็เมืองที่มีความต้องการให้คนซักผ้าเยอะอะก็ได้เลยนะเพราะโพสเห็นคนอื่นที่เขาอยู่รัฐอื่นอ่ะเขาก็ได้กันแบบห้าหกพันเหรียญหรือบางคนได้แบบสองหมื่นกว่าเหรียญก็มีนะ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกๆนะเขาก็ต้องมีการสะสมระยะเวลาในการทำเหมือนกันนะเพราะบางคนแรกๆอ่ะก็ยัง ขลุกขลักพอทำนานๆเขาก็รู้แล้วเขาก็มีลูกค้าอาจจะมีลูกค้าประจำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แล้วบางคนก็ไปรับมาทีนึงเนี้ยหลายๆบ้านแล้วก็เอามาซักในเว็บเนี้ยนะเขาก็จะมีกำหนดว่า ต้องทำอะไรยังไงแบบไหนด้วยนะก็ต้องไปอ่านมีกำหนดว่าน้ำยาซักผ้าใช้อะไรถุงแบบไหนนะที่พูดไปแล้วตอนต้นนั่นแหละแล้วเวลาไปส่งก็ต้องส่งให้ตรงเวลาตามที่เรานัดคือเขาดีอย่างคือเราสามารถกำหนดเองได้ว่าเราจะไปรับกี่โมงก็ตอนเราต้องแจ้งลูกค้าแล้วเราต้องไปตามนั้นเพราะว่าในแอปอ่ะมีการ ติดตามไง แจ้งในมือถือป้าโอด้วยว่า you ไป late นะ ทั้งๆที่โบไม่ได้ไป late หรอก แต่ป้าโอ๊ตอะ submit รูปถ่ายไม่ได้ ทุกครั้งเราต้องถ่ายรูปเป็นการยืนยันด้วยนะว่าเราอะไปรับมาแล้วเราไปส่งแล้วนะ คราวนี้มัน submit ไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าป้าโอ๊ตอะไป late แล้วโบก็หาหาหาว่าเอ๊ะ จะทำยังไงดี แล้วโบก็ไม่สามารถจะหาที่ติดต่อได้ โบก็เลยทำไงดีวะ สุดท้ายก็ไปเจอ อีเมลได้ว่าก็เลยอีเมลรูปภาพไปว่า I อะไปรับตรงเวลาเลยนะ แต่ I อะ submit รูปภาพในแอปไม่ได้ ก็เลยโอเคไปนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์งานที่ไปทำมาหมาดๆนะคะ รับซักผ้าในอเมริกานะ ลองเช็คดูคนที่อยู่อเมริกาเนี่ย ส่วนงานอื่นจะไปขับ Uber ไหม Uber คงไม่ขับอะแต่ Uber Eats เนี่ยน่าสนใจหรืออาจจะไปของ Grubhub ของ Dare Dare Dodge Dodge Dare อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็น่าสนใจแต่ Instacart เนี่ย ตอนแรกโบก็สนใจโบไปดูใน YouTube ของฝรั่งที่เขาทำโบเลยตัดไปสำหรับป้าโอ๊ตนะ ความยุ่งยากที่เห็นก็คือ เวลาไปซื้อต้องสแกนสินค้าทุกชนิดเลย แล้วก็ต้องทำ กดในมือถืออะโอ๊ตอะเป็นคนที่ <laughs> ยุ่งยากแล้วก็เลือก <laughs> ทำอะไรแล้วเดี๋ยวลนลานอีกอะก็เลยไม่เอาดีกว่า แล้วก็ไม่อยากไป ขับรถหลาย ๆ ที่หยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดป้าโอ๊ตว่าเงินที่ได้มาไม่น่าจะคุ้มกับค่าเสื่อมในการใช้รถอ่ะ อันนี้คือที่โบ๊ทคิดนะ แต่ถ้าใครที่มีงานประจำอยู่แล้วคุณทำเป็นเสริมเป็นบางครั้งบางคราวอ่ะก็ดีนะ แต่ที่โบ๊ทมองอยู่คือโบ๊ทกำลังมองว่าถ้ามันเป็นงานประจำได้มันก็ดีนะ ตัดสินใจแล้ว ไม่อ่ะ <laughs> ถ้าไม่มีงานประจำคือสักวันหนึ่งโบ๊ทก็ต้องเลิกทำ Airbnb เพราะโบ๊ทเหนื่อยโบ๊ทก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเกาะมิเตอร์ต่อไป <laughs> มาเล่าให้ฟังเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่หางานทำได้งานทำตามที่ ต้องการแล้วกันนะ อาจจะเป็นงานที่ชอบหรือไม่ชอบก็ดูดูกันไปแล้วกันนะโบ๊ทขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่มาดูไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ